อ่ะ สวัสดีครับ ผมท็อปจากเต็นท์รถ Top สิบ Garage รถมือสองคุณภาพดีต้องที่ Top สิบ Garage นะครับ วันนี้มาพบกับรถดีๆ อีกเช่นเคยนะ เป็นรถ คอนเทนต์วันนี้นะ รถยอดฮิต เจ็ด ที่นั่ง ปี สองพันสิบสาม ไม่ผิดไม่พลาดแน่นอน เพราะดูในสำเนาแล้วนะครับนะ ปี สิบสาม รถมือเดียวออกห้าง ผ่อนสบายๆนะ เพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทกับ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สามพัน นะครับนะ <coughs> ตัวนี้จะเป็นท็อปสุดนะครับนะอ่ะ เกียร์ออโต้ Airbag เอ บี เอส ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ และเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ดูนะครับ เน้นและย้ำนะฮะว่านี่คือ ที อาร์ ดี นะครับนะ เป็นตัว Sportivo ดูกันยังไง และคันนี้ต่างจากคันอื่นยังไง ผมบอกเลยโคตรเดิม แวบๆให้ดูก่อนต้นคลิป นี่คือเครื่องวัดความหนาสีครับ และคันนี้โคตรเดิมไม่เคยทำสีเลย ให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อน ให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อน ศูนย์จุดหนึ่ง หน่วยเป็น เอ็ม เอ็ม นี่คือค่าเดิมโรงงานที่รถไม่เคยทำสีเลย เฮ้ย มีด้วยเหรอวะ เนี่ยมาเจอคันนี้เลยอยากจะมานำเสนอกันนะครับนะ นะ อ่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับนะ อ่า และถ้ามีคำถามนะครับนะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ ตองหนึ่ง และอีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ ตองสาม หรือ ไลน์ at Top สิบ Garage นะจ๊ะ อ่ะ นะ รถทุกคันนะครับ เราการันตีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดามชัดสีนะครับ หากตรวจพบเจอนะ ซื้อคืนทุกกรณีแน่นอน และขอแนะนำ location ก่อนนะ ตรงนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับ เราอยู่ในศูนย์รวมรถยนต์ พี เอส พี นะครับ ทางเข้าที่สอง ด้านในสุดเต็นท์ Top สิบ Garage นะจ๊ะ อ่า นะ รถทุกคันเราการันตีโดย คิว เอ คิว ซี ที่มีใบประกอบวิชาชีพรับรอง เดี๋ยวขอเปิดป้ายไฟหน่อยนะ วันนี้ท้องฟ้าคลึ้มนิดนึงนะครับ นิดนึงนะ เปิดหน่อยนะ พอเลี้ยวเข้ามาคุณพบเจอกับเต็นท์ Top สิบ Garage คุณจะเจอกับป้ายฟุ้งฟิ้งสภาพรถมุ้งมิ้งอย่างนี้นะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตรวจสภาพรถกันเลยแล้วกันนะครับนะ และในไลน์นี้ให้อะไรบ้าง โปรโมชั่นเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับนะ ตรวจรถก่อนเลยนะ สีสันเดิมเห็นแล้วนะ เดิมแต่เดี๋ยวผมจะวัดค่าสีให้ดูท้ายคลิปนะครับ คันนี้ตื่นเต้นจริงนะครับ รถไม่เคยทำสีเลย นานทีจะพบเจอทีหนึ่งนะครับนะ อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะ ผมไล่ด้วยความเลียวนะครับนะ คันนี้ ยังไม่ขัดสี คันนี้ยังไม่เคลือบแก้ว คันนี้ยังไม่ฟอกภายในนะ คันนี้ยังไม่ได้เข้าช่องชง ชงคืออะไรนะครับนะ การรื้อล้างถอดประกอบนะครับ double check นะครับนะ และเดี๋ยวดูคลิปนี้เนี่ยให้อะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะ แจ้งกันก่อน สภาพอย่างนี้แตนแตนถ่ายด้วยความเร็วนะ สีไม่เคยทำ ไม่เคยขัด และไม่เคยเคลือบแก้ว โคตรผ่องเลย นี่คือสีเดิมโรงงานนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับนะ ฝากระโปรงหน้านะครับ นะ ดูนะสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรไม่ได้มีเยอะแยะนะครับนะ ครอบจมูกมีโครเมียมมานะครับนะ ฟิล์มติดเต็มบานนะครับ รอบคันนะครับ ภาษียังไม่ขาดนะจ๊ะ นะครับนะ กระจกบานหน้านะครับ เป็นเดิมโรงงานนะครับ เห็นไหมคำว่าโตโยต้าและมีมอกคันนี้กระจกเดิมทั้งคันไม่เคยแตกนะครับนะ แผงจิ้งหรีดดูได้ใบปัดดูดีนะครับ หลังคาสีไม่มีผุพองนะครับนะ แหลกด้านบนนะครับนะ เดิมๆอยู่ครบนะครับนะ ซีลยางดูดีทีเดียวนะครับ ถือว่าอะไรปะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยจอดตากแดดเลย ไม่เคยเลย และสีไม่เคยทำ นะ เพราะถ้าจอดตากแดดดูแลไม่ดีทำไปแล้วสีอะนะครับนะ อ่า ไฟหน้านะครับนะ อ่าอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เหลืองนิดหน่อย เพราะผมต้องบอกก่อนเลยนะ พอขัดสีด้วยเราจะขัดไฟหน้าด้วย ตอนนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับ เหมือนสีนะครับนะ แต่สภาพแบบผุดผ่องแบบอื้อหือบอกเลยนะครับนะ ไม่มีแตกร้าวนะครับนะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้านะครับ เดิมของเขานะครับ ออกห้างมานะครับนะ อ่า กันชนหน้าดูดีนะครับ พลาสติกนะครับ ดูได้นะ ไม่มีแตกหักนะครับ และตัวนี้เป็น ที อาร์ ดี ที อาร์ ดี ต้องปั๊มอย่างนี้ทั้งซ้ายและขวานะครับนะ เคยบอกไปแล้วกับรถคันหนึ่งนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับนะ นี่ part ที อาร์ ดี แท้นะครับ ก็จะมีเพลท Sportivo อย่างนี้นะครับ ไฟหน้านะครับนะ ไฟตัดหมอกข้างหน้านะครับ โอเคเลยนะครับ ใสๆ นี่ยังไม่ได้ขัดนะฮะ ไม่มีรอยแตกนะครับ ตัดหมอกอยู่นี้ครับ อ่า นะครับนะ อ่ะ คราวนี้มาต่อกันนะครับ ด้านข้างนะครับ สีสันเต็ม นะครับ สีเต็ม สีเดิม ดูดีมากนะครับนะ โป่งอยู่ครบนะครับนะ อ่ะ กระจกนะครับผมตรงนี้นะครับนะเป็นแท้เดิมโรงงานนะครับนะก็จะมีไฟเลี้ยวและพับปรับไฟฟ้านี่คือหน้าตาเดิมๆนะครับนะอ่ะกันศาสตร์นะครับเป็นเดิมโรงงานนะครับมีปั๊มนูนอย่างนี้ด้วยคำว่าโตโยต้าเห็นไหมนี่ของแท้เดิมนะครับถ้าคุณไปหาของแท้เดิมก็หลายพันอะนะส่วนใหญ่นี่ก็คือจะเป็นพวกใน Lazada ไปกดแล้วก็ใส่เอานะครับนะกระจกนะครับนะเป็นเดิมโตโยต้าเห็นไหมแล้วก็มีสติกเกอร์อย่างเงี้ยนะครับนะเห็นปะ auto alarm เนี่ยนะครับนะอันนี้เดิมทั้งคันนะครับนะ มือดึงเห็นไหม เนี่ยกันรอยนะครับใส่แหวนอย่างผมเนี่ยก็มีถ้วยมาให้แล้วเสร็จสับนะครับนะมือดึงเป็นโครเมียมสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับบันไดเดิมนะอ่ะ มาดูกันด้านใน นะครับเปิดพัวมา ที อาร์ ดี ต้องยังไง ดูที่พวงมาลัยก่อนนะเห็นไหม multifunction นะครับ cruise control นะครับมาครบนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นหนังรูและหนังดำด้ายแดงนะครับหัวเกียร์ต้องเป็นหนังรูและหนังดำด้ายแดงนะครับตัวนี้นะครับ ที อาร์ ดี ต้องขับสี่อย่างนี้นะจ๊ะนะครับถ้าเป็นขับสองมันไม่ใช่ ที อาร์ ดี นะจ๊ะนะเบาะนะครับเป็นหนังแท้ทั้งตัวนะครับนะอ่านะ และอันนี้ผมบอกเลยนะครับหนังเดิมนะครับนี่หนังเดิมนะครับเพราะถ้ามีการเปลี่ยนหนังนะครับหนังมันจะไม่ใช่สีนี้คุณดูคอนโซลนะ และคุณดูหนังนะ คุณดูนะถ้าสีเหลื่อมกันไม่ใช่หนังเดิมนี่คือหนังเดิมโรงงาน นะครับนะแล้วก็หนังต้องเป็นหนังรูนะครับระบายความร้อนนะครับนะจะเป็นหนังแท้ทั้งตัวนะครับแผงข้างก็เช่นกันนะครับก็จะเป็นหนังรูนะครับนะอ่ะแล้วก็ตรงอ่า แป้นนะครับตรงสวิตช์กระจกไฟฟ้า central lock ตัวนี้นะครับก็ต้องเป็นอ่าตัว Kevlar นะครับนี่คือเดิมโรงงานนะครับจะต้องมีครบทั้งหมดสี่บานนะครับนะอ่ะ กระจกนะครับหุบกลางเป็นไฟฟ้านะครับนะแล้วก็ตัว cruise control เนี่ยนะครับนะก็คือพูดง่ายๆว่าพอเราขับทางไกลแตะตรงนี้จึก คุณยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยคุณยกได้เลย นะครับแต่พอคุณแตะเบรกปุ๊บมันก็จะตัดเข้าสู่โหมดปกตินะครับตัวนี้มีโหมดสั่งการด้วยเสียงนะครับ ตัวนี้มีโหมดสั่งการด้วยเสียงนะครับดูนะครับเดี๋ยวไม่ชัดครับ นะครับมีนะครับ นะฮะตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับนะจอนะครับ มีบลูทูธนะครับเป็นจอโตโยต้านะครับติดรถมานะครับนะแอร์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับแอร์แบ็กนะครับ มีซ้ายและขวานะครับซ้ายและขวานะครับนะตัวท็อปสุดจะมีซ้ายและขวานะครับนะ นี่ผ้าหลังคาดูดีนะระบบไฟดูได้นะครับติดหมดนะครับนะแอร์สามตอนนะครับเบาะไฟฟ้าใช้ได้ไหมเปิดดู อ่านะ เทปนี้ค่อนข้างรายละเอียดแล้วก็ belt นะครับใช้ได้ไม่ได้กระชาก ถ้าตึกอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้ากระชากมาแล้วยังพรูดอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับนะอ่ะคราวนี้มาต่อ คุณเห็นไหม สติกเกอร์เดิมอยู่ครบ และ เอฟ ซี ช่วยบอกหน่อย น็อตอย่างเงี้ยที่เขาเรียกว่าไม่แกะ ไม่แกะแปลว่าไม่เคาะ ไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับนะ ขออนุญาตเปิดหน่อย เม็ดอาร์คอยู่ครบจบทุกกระบวนท่าอีกแล้ว เพราะเราไม่เล่นรถอุบัติเหตุนะครับ ไม่ยุ่งเลยนะครับ ประตูขออนุญาตจิก ตะเข็บเห็นไหมตะเข็บเดิมครับ นี่จะไลท์แบบงานละเอียดเลยนะครับคันนี้เอาให้ละเอียดเท่าที่เคยละเอียดมาก่อนนะครับนะ เพราะทุกคัน ไม่เคยใช้เครื่องวัดความหนาสีนะ แต่ผมจะใช้วัดนะตอนปล่อยรถ แต่คันนี้อยากโชว์เลยนะครับ ว่าสีไม่เคยทำทั้งคันหน้าตาไงของจริงนะครับนะ รถทุกคันของเราเราคัดมาสภาพเป๊ะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะอ่ะนะกระจกนะครับตัวต้าตัวต้านะครับ cruise control นะครับตัวนี้ก็ต้องมีสติกเกอร์แปะอย่างนี้ด้วยนะครับอ่ะพร้อมถ้วยมาเนี่ยเปิดเงี้ยนะไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะโดนสีนะครับแล้วเดี๋ยวคราบไคลเนี่ยเดี๋ยวขัดให้หมดเพราะผมบอกแล้ว สีไม่เคยทำยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เคลือบแก้วแล้วถ้าขัดแล้วเคลือบแก้วเนี่ยแบบคันที่เคยเห็นมาคันที่ส่งมอบจะขนาดไหนนะไฟส่องนี่ตาแตกกันเลยนี่วันนี้ผมบอกก่อนพี่ดาอ่าเป็นไงมีแสงแดดไหมไม่มีผมบอกเลยมันสวยสวยจากตัวมันเองนะฮะไม่ต้องอาศัยไม่ต้องอาศัยแสงแดดส่องเลยนะฮะนะครึ้มก็ก็ถ่ายอย่างนี้เลยนะครับเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่ามาตรฐานของเราเป็นไงเบาะหลังนะครับไม่ค่อยได้นั่งแหละนะครับเท่าที่ดูนะครับนะอ่านะไม่มีขาดนะครับผมนะอ่ะช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับรอยขนหมาขนแมวไม่มีนะครับกลิ่นอับสกปรกไม่มานะครับกลิ่นอับชื้นไม่ได้กลิ่นนะจ๊ะอ่ะพี่ดาส่องเข้าไปนะครับเบาะด้านหลังนะฮะนั่งกันบ้างไหมฮะเคยนั่งกันบ้างไหมฮะดูทรงแล้วไม่เคยครับผมนะฮะนะและเบาะหลังเนี่ยสามารถพับปรับขึ้นมาได้นะครับอ่าช่วงเขาเรียกว่าไงนะอย่างผมเนี่ยครอบครัวนะครับต้นเดือนสิ้นเดือนเนี่ยเราจะต้องซื้อของสัมภาระใส่ท้ายรถใช่ไหมบอกเลยสบายมากนะครับและคันนี้เนี่ยสติ๊กเกอร์เห็นยังกันเด็กตกเนี่ยเนี่ยปรับตัวเนี้ยมีครบนะครับนี่เดิมนะครับคันนี้โคตรเดิมทุกอนูทุกจุดเลยครับและตะเข็บขออนุญาตจิกฮะและปล่อยตะเข็บเดิมครับน็อตไม่แกะครับเม็ดอาร์คนะฮะแกะตรงไหนก็ต้องเจอเปิดตรงไหนก็ต้องพบไร้รอยต่อนะไม่ใช่ชุดเครื่องนอนโตโต้นะฮะนะอ่ะอันนี้บอกก่อนว่ารถ non accident นะครับนะอ่ะเฮ้ยตะกี้เลยไปได้ยังไงอ่ะโถตายแล้ว นี่ยางมิชลินสี่เส้นดอกลึกๆเหลือๆเห็นไหม จานเบรกไม่ได้กินเป็นร่องเป็นรอยผ้าเบรกเต็มและสาดเข้าไปมีสนิมบ้างไหมถามใจดูช้าๆไม่ต้องรีบนะพี่ดานะคลิปนี้งานละเอียด งานละเอียดบอกเลยนะครับนะ อ่า มาต่อนะครับนะเรามาดูด้านหลังกันนะครับนะ ดอกยางเป็นไงลึกๆเหลือๆหรือล้นลาน ยางยี่ห้ออะไรมิชลินนะแม็ก ที อาร์ ดี แท้ต้องปั๊ม ที อาร์ ดี แบบนี้นะและต้องเป็นลายนี้เท่านั้นเพราะนี่คือตัว ที อาร์ ดี หน้าแชมป์เป็นตัว Sportivo ปี สองพันสิบสาม เดี๋ยวให้ดูเอกสาร ปี สองพันสิบสาม เปล่า ซึ่งซึ่ง ซึ่งมันเคยพลาดครับนะ นะสิบสี่มีนานะ ถ้าปีห้าห้าจะเป็นปีสิบสองนะครับแต่ถ้าปีห้าหกจะเป็นปีสิบสามนะครับทะเบียนนี้เลยนะฮะอ่าชัดเจนนะ เดี๋ยวรถกี่มือรถกี่มืองานละเอียดบอกแล้วคันนี้งานละเอียดนะครับนะ ขอดูหน่อย นะ รถ โทษนะฮะ อ่ะให้ดู ให้ดู นี่ มือแรกใครอ่าน นางสาวอะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ อ่ะ มาดูหน้าสอง นางสาวอะไร รถมือเดียวครับ รถมือเดียวออกห้างอีกแล้วครับท่าน ที อาร์ ดี ปีสองพันสิบสามเดิมๆสีไม่เคยทำ และวันออกรถบอกแล้วคลิปนี้งานละเอียด กล่องเครื่องกล่องเกียร์กล่องแอร์แบ็กกล่อง เอ บี เอส test ให้หมด ไม่ต้องเดาออกรถที่นี่ผมจบช่างยนต์ครับนะฮะอ่านะ คุณจะได้รู้ว่ารถที่เนี่ยนะครับนะ เชื่อถือได้หรือไม่ด้วยเครื่องมือไม่ใช่ด้วยปาก นะครับนะอ่ะมาต่อกันนะครับนะอ่ะสีสะโพกดูดีนะครับนะกระจกนะครับนะตัว ที อาร์ ดี นะครับนะ อ่ะหรือจะเป็นอ่าเอาเอาคันนี้เป็นมาตรฐานได้เลยนะครับนะเนี่ยกระจกต้องเป็น Toyota และมีไล่ฝ้าด้วยนะครับนะ ตัวสปอยเลอร์นะครับนะก็ต้องปั๊มว่า ที อาร์ ดี แบบนี้นะครับนะอ่ะชุดแต่งนะครับนะเส้นสายรถโอ้โหดูดีนะครับนะเลขทะเบียนก็สวยนะครับนี่ถ้าข้างหลังเป็นเลขสามนะสามหนึ่งสามนี่ราคาพุ่งเลยนะครับนะแต่เขาไม่ได้ล็อกเลขฮะนะครับคันนี้นะครับนะ ว้าวสวยนะขอดูหน่อย รถมือเดียวเงี้ย เครื่องมืออยู่ครบ ทำไมรู้ไหมผมเคยเจอรถสองสามมือเครื่องมือเปิดมาไม่เจอแล้วครับผมนะและน็อตไม่แกะไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับนะเห็นยังและคราบพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมล้างให้หมดถ้าล้างไม่หมดไม่ต้องรับรถนะครับเพราะผมบอกแล้วว่าผมยังไม่ได้ล้างรถนะครับนะเพราะรอต่ออะไรคิวคันนี้ เอ็กซ์ วัน นี่เพิ่งล้างเสร็จช่างเทยังนั่งจ้องง้องอยู่เลยฮะเพราะว่าอะไรไลฟ์เสร็จเข้าคิวแล้วนะครับนะ อ่านะครับสติ๊กเกอร์ใสอยู่ครบนะครับรถไม่เคยโป๊ไม่เคยทำสีนะครับนะฝั่งนี้เช่นกันนะครับนี่สติ๊กเกอร์ใสฝั่งนี้เป็นไง โอเคเลยนะครับนะเบาะสามตอนมองเข้าไปข้างในนะเดี๋ยวขอเปิดหน่อยมันวันนี้มันอึมครึมใช่ไหม อ่ะ ให้รับแสงธรรมชาติหน่อยแล้วตอนนี้ตอนเย็นด้วยมันออกคลึ้มๆหน่อย นะ คลึ้มๆหน่อยแต่ไม่คลึ้มอกคลึ้มใจแน่นอนนะครับรถสวยนะหัวหมอนอยู่ครบ ของอยู่ครบรถมือเดียวออกห้างและคันนี้นี่ เขาติดมาแสดงว่า นะเขาไม่อยากให้ ตรงกันชนท้ายเนี่ยนะครับเวลาเอาของขึ้นลงเนี่ยเป็นต้องเป็นริ้วเป็นรอยเนี่ย ถือว่าเขารักษามากนะถือว่าใช้ได้เลยนะฮะไอเดียในการทำของเขาเขาไม่แต่งให้มันเยอะแยะแต่เขาทำให้มันลงตัวและมันไม่เป็นรอยเนี่ยรู้เลย ถ้วยมือดึงรู้เลยตรงนี้เนี่ยรักษารถไหมถามใจดูนะครับอ่า มาต่อ เวียนเทอร์โบนะครับตัวอักษรอยู่ครบนะครับเป็น ดี โฟร์ ดี นะครับนะขับสี่นะครับนะ ที อาร์ ดี Sportivo นะครับไล่ฝ้ามาครบนะครับนะและเห็นไหมสปอยเลอร์นะครับเป็น ที อาร์ ดี ตัวนี้ก็ไม่มีไฟแตกนะครับนะฟิล์มเฟิร์มดูดีใบปัดดูได้นะครับโลโก้โตโยต้ามีนะครับนะไฟทับทิมท้ายนะครับไม่มีแตกเลยนะครับนะอ่ะชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้แน่นอนนะคุณจำไว้เลยนะครับ ที อาร์ ดี หน้าตาอย่างไรหน้าตาอย่างนี้แหละนะครับนะ ใต้ท้องทะแยงหน่อย นะไม่ได้ล้างก็ให้เขาดูหน่อยว่ามีสนิมไหมถามใจดูนะครับอย่าไปโชว์แบบเอ่อไปล้างมาแล้วนะครับแล้วมาโชว์กันโถทำได้หมดแหละ นะครับนะแต่เนี่ยเอาสภาพแรกรับมาเลยเพราะคุณรู้อยู่แล้วนี่หันมานี่ after ทำแล้ว หรือทำแล้วหน้าตาอย่างนี้เคลือบแก้วแล้วอย่างนี้นะครับขัดทุกซอกทุกมุมแล้วอย่างนี้นะครับนะคันนี้ต่อคิวเฉยๆนะครับนะ อ่ามาดูฝั่งนี้นะครับ เป็นไง แม็ก ทีอาร์ ดี นะครับมีตัวปั๊ม ทีอาร์ ดี ยางนะครับ ดอกลึกๆเหลือๆนะครับนะในซุ้มในซอกไม่มีสนิมให้ได้ดูแล้วครับผมบอกเลยนะเราคัดรถมาเป็นอย่างดีนะครับถ้วยมาครบนะครับถ้วยมือดึงนะครับมือดึงเป็นโครเมียมนะครับกันศาสตร์ไม่มีแตกนะฮะและเป็นเดิมโรงงานนะครับตัวนูนตัวต้าเลยนะครับสติ๊กเกอร์เดิมนะบันไดเดิมแข็งแรงดีนะโป่งมาครบนะครับทุกอย่างเดิมบางนางบวชเดิมโรงงานเลยนะครับมือนี่เห็นไหม ตัวแป้นนะครับกระจกไฟฟ้านะครับก็ต้องเป็นเคปล่าแบบนี้เบาะหนังรูอย่างนี้และถ่ายงานละเอียด หลังคามีขาดไหม งานละเอียดไปเลยค่อยๆไม่รีบลูกค้าเราไม่รีบหรอก เบาะค่อยๆถ่าย มีขาดบ้างไหม อย่าไปรีบเน้นเน้น เน้นไปเลยนะครับนะ พลาสติกมีแตกไหมเน้นเน้นไปเลยนะ และ เม็ดอาร์คอยู่ครบจบทุกกระบวนท่าครับ นะ โอ้คันนี้นะบอกเลยรายละเอียดที่สุดงานละเอียดละออไม่มีใครมาเร่งฮะนะฮะเห็นไหมสติกเกอร์เนี่ยกันเด็กตกเนี่ยนะเห็นนะ อยู่ครบและขออนุญาตจิกให้ดูเลยประตู ตะเข็บเดิม ไม่เคยชนไม่เคยตีลังกานะปราศจากการสะกิดสะเกาเดี๋ยวขออนุญาตฝาท้ายตะกี้ลืมจิก เอาให้หมดงานละเอียด นะฮะนะเอาจิกหน่อย จิกหน่อย จิกหน่อยเห็นไหมตะเข็บเดิมหมดครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คแนวเชื่อมเม็ดกระจกเดิมหมด ไม่มีผีในรถแน่นอน เพราะสีไม่เคยทำอ่านะ อ่ะมาดูนะครับนะเบลหน้าปึ๊กอ่ะเป็นไง เม็ดอาร์คอยู่ครบ ต้องจบแล้วแหละ นะ นี่ดูนะครับประตูนะครับไม่แกะแปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนแล้วเดี๋ยวตอนล้างนะครับผมบอกเลยนะฮะสะอาดเอี่ยมนะฮะผมจะขัดให้ตาแตกกันไปเลยทีเดียวนะครับนะพลาสติก ไม่มีแตกหักคันนี้ คู่มือมาครบครับคันนี้มีครบครับ มาครบเลยครับ กุญแจสำรองมาครบสองดอกนะครับนะ อ่าช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับถ้วยนะครับไม่มีแตกนะครับไฟติดหมดนะครับนะ อ่านะ แผงข้างดูดีนะครับนะอ่าแล้วเดี๋ยวผมจะฟอกเบาะเอาให้สะอาดเอี่ยมเลี่ยมโจ๊ะ อบโอโซนนะครับ ให้คุณรู้สึกว่าหายใจได้เต็มปอดในรถนะไม่ต้องไปกลัวนะครับคือฟอกแอร์เลยนะครับนะอ่า นะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องให้ด้วยและดูคลิปนี้ได้อะไรบ้าง ผมฟรีค่าจัด นะครับตจวหรือเต็นท์อื่นๆผมไม่รู้แต่ผมเห็นเขาชอบคิดค่าค่าจัดเท่าไหร่หมื่นกว่าหมื่นหมื่นห้าฟรี ภาษีพรบหากขนส่งบังคับต่อหน้าที่ผม น้ำมันเต็มถัง ขัด เคลือบแก้ว อบโอโซน จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านและขอเน้นย้ำ เราขายรถอุบัติเหตุไม่เป็นหากนำรถไปแล้วบอกว่ารถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมสวมซากสวมทะเบียนเปลี่ยนเครื่องตอกเลขตัดต่อตัวถังตัดดำสีซื้อคืนทุกกรณีราคาเต็มนะครับนะ อ่ะ มีตรงไหนละเอียดไม่พออีกไหมนะครับนะอ่ะมาต่อกันนะครับนะ ยางหน้านะครับ ดูได้ นะ แก้มไม่ปูดปิแตกนะครับนะดอกเหลือๆลึกๆจานหน้าไม่ได้กินเป็นร่องเป็นรอยผ้าเบรกเต็มนะครับนะและสาดเข้าไปพี่ดา พี่ดาด้าสาดเข้าไป นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ สนิมไปไหนหมด ไม่มีครับ นะอันนี้ชัดเจนกัน นะครับและเดี๋ยวขออนุญาต มาดูหัวใจของตัวรถกันนะครับ ยังไม่ทันเข้าช่องชงนะดูห้องเครื่องนะ สะอาดไหมถามใจดูนะครับนะ อ่า นะให้ให้ดูตรงเพจนี้ อ่านะอ่า นะฮะตรงนี้นะครับจะบอกอะไรบ้างเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับสีรถนะครับสติกเกอร์นะครับมกนะครับอยู่ครบนะครับข้างในแผงจิ้งหรีดเห็นไหมครับฉนวนมาครบหมดเลยนะครับนะแล้วก็ฉนวนฝากระโปรงมีครบนะครับนะสติกเกอร์นะครับเห็นไหมนี่น้ำยาแอร์มาครบ นะ อ่าและให้มาดูฝั่งนี้นะครับนะตัวปั๊มโตโยต้าอยู่ครบแน่นอนพร้อมกับเอาเล็บจิกและปล่อย ซื้อได้บอกเลยจะไปหาที่ไหนรถไม่เคยทำสีนะครับนะอ่ะ คานหน้าเดิมนะครับเป็นตัวเลขนะครับเม็ดอาร์ค อยู่ครบเหล็กรูนะครับเห็นไหมกลมดิกดิกนะครับเพราะถ้ารถที่เคยชนนะผมจะทำมือให้ดูอย่างนี้ เพราะถ้าชนมันจะหงิกแล้วพอตีมาเนี่ยนะครับมันจะ มันจะไม่เรียบแบบนี้นะครับนะอ่ะมาต่อ นะครับสติกเกอร์ใสเป็นไงอยู่ครบไหมครบครับนะแล้วก็ตัว L เป็นไงฮะ ตัวปั๊มอยู่ครบไหมครบครับ นะ แบตเตอรี่ของอะไร โตโยต้า นี่ ดูสิดูเขาเลือกสิอารมณ์อะไรแท้หมดจ้า นะครับนะเครื่องไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับนะอ่ะมาต่อนะครับนะ เราจะรู้ได้ไงว่าในเครื่องเนี่ยนะครับนะมันอ่าสกปรกมากน้อยแค่ไหนให้ดูน้ำหล่อเย็นที่มันวนออกมา มีตะกอนตะกันไหมถามใจดูนี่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 อ่านี่ไม่มีผมบอกเลยว่ารถคันนี้ดูแลมาดีมากนะครับนะเทอร์โบมีหยดมีเยอะไหมพี่ดาด้ามานี่ ไม่หยดไม่เยิ้มนี่เทอร์โบอยู่นี่ ไม่เยิ้ม แล้วก่อนจะพ่นแว็กด้วย ผมอยากโชว์ให้ดูนะครับว่าน้ำมันไม่หยดไม่เยิ้มเลยนะครับ และตัว เอ บี เอส เนี่ยหม้อกงหม้อกองซ็อกเก็ตไฟทุกอย่างเดิมหมดนะครับนะนี่เห็นไหมตัว R เนี่ย left ซ้าย right ขวานะครับเห็นไหม right ขวานะไม่ใช่ right นะไม่ใช่ภาษาไทยนะครับนะเนี่ยตัวปั๊มอยู่ครบและน็อตไม่เคยแกะ ไม่แกะ แปลว่าไม่เคาะไม่เคาะแปลว่าไม่ชนนะครับฝาหน้ายังไม่เคยแกะเลยฉะนั้นรถ non accident อย่างแน่นอนนะครับนะ แต่หากลูกค้า ติดใจ กับรถก่อนหน้านี้นะครับนะ ที่ไลฟ์ไปก่อนปีใหม่นะครับอันนี้ต้องขออนุญาตพูดตามตรงเลยนะฮะคันนั้นเนี่ยนะครับผมเอ่ยผิดไปผิดก็ต้องขอโทษกันนะครับคันนั้นก็คือเป็นอ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลยก็คือเป็นปี สองพันสิบสอง นะครับแต่ปากผมเนี่ยไปบอก สิบสาม นะครับนะซึ่งได้แก้ไขและแจ้งลูกค้าแล้วนะครับผมผิด ขอโทษนะครับและแก้ไขนะครับและคุยอะไรไว้ก็ให้มันตรงปีนะครับเอกสารเห็นกันแล้วนะครับนะอ่าและถ้ายังฝังหัวเขาเรียกว่าอะไรนะเฮ้ย พี่ท็อป ท็อปน้องท็อป พี่อยากได้กระจังแบบนั้น เปลี่ยนได้ครับ นะ เปลี่ยนได้ครับนะครับเอาแบบนั้นเป๊ะนะครับนะพี่อยากได้กรอบไฟสีดำแบบนั้น สั่งได้เลยนะครับนะและ มา และพี่อยากได้สติกเกอร์นะแบบนั้นเดี๋ยวแปะให้นะครับแต่อันนั้นมันเป็นไม่ใช่สติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับของไอ้คันก่อนนั้นนะฮะอ่ะมาต่อด้านหลัง และพี่อยากได้กรอบไฟแบบนั้น ไม่ยากบอกเลยครับไม่ยากนะครับนะไม่ยากเลยนะครับนะ อ่า อ่ะ วันนี้น่าจะได้พอหอมปากหอมคอแต่วันนี้งานละเอียดต้องมา ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะฮะ ละเอียดเท่าที่เต็นท์รถเคยทำ ค่าเท่าไหร่ครับอ่านดูฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับไม่เคยทำสีครับ ท่อนหัวแล้วใช่ไหม มาดูท่อนนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ไม่เคยทำสีครับ มาดูประตูนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับไม่เคยทำสีครับโอ้แม่เจ้า รถอะไรวะไม่เคยทำสี ศูนย์จุดหนึ่ง ครับไม่เคยทำสีครับ ดูความหนาสีนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ไม่เคยทำสีครับ โอ้โหแน่นอนเว้ย ดูเครื่องมือนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ไม่เคยทำสีครับ ดูประตูครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ไม่เคยทำสีครับ และประตูบานนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ ไม่เคยทำสีครับ นะฮะ non accident น็อตไม่เคยแกะนะ และเดี๋ยวขัดให้ปิ๊ง เอาให้ฟรุ้งฟริ้งนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกองเครื่องนะ ฟรีค่าจัด ภาษีพรบนะครับ น้ำมันเต็มถัง เคลือบแก้วขัดก่อน นะ และอบโอโซนนะ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะ การันตีอะไรบ้างชัด สภาพรถเป็นไงชัด โปรโมชั่นเป็นไงชัด ความชัดเจนมีนะครับนะ ขอเน้นและย้ำนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Toyota Fortuner เครื่อง สามพัน ที อาร์ ดี ขับ สี่ Airbag เอ บี เอส นะครับนะ อ่า ชัดเจนกัน รถมือเดียวออกห้าง กุญแจสำรองครบ อุปกรณ์ครบ เครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ คู่มือก็ครบครบนะครับนะ พร้อมมาเสิร์ฟให้แล้วถึงที่นะครับ ส่งให้ฟรีถึงบ้านอย่างนี้นะครับ โปรโมชั่นดีๆอย่างนี้มีที่ Top สิบ Garage นะครับนะ อ่า เบาะไฟฟ้านะครับนะ multifunction cruise control นะครับ แอร์สามตอนนะครับนะ อ่า แล้ว ที อาร์ ดี เห็นยังของแท้เป็นยังไง ของแท้เป็นยังไง เข้าไป rerun ชมกันได้เลยนะครับนะ อ่ะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เท่านั้น เกือบลืมเน้นไปนะ วันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย